สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ตามไปดูสิคะว่ามีที่เที่ยวอะไรน่าสนใจบ้าง คลองโอตารุแต่เดิมเคยเป็นโกดังสำหรับเก็บสินค้าทะเล และถูกดัดแปลงให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ ร้านค้าและร้านอาหาร ช่วงกลางคืนจะมีการเปิดโคมไฟก๊าซโบราณ ทำให้บรรยากาศริมคลองโรแมนติกมากๆเลยทีเดียว ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้เลยจ้า พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีเป็นที่รวบรวมกล่องดนตรีสารพัดรูปแบบไว้มากกว่า สามพัน ชิ้น มีทั้งขายและตั้งโชว์ ใครอยากได้แบบไหนเลือกกันได้ตามใจชอบเลย ด้านหน้ายังมีนาฬิกาไอน้ำโบราณสไตล์อังกฤษที่เหลืออยู่เพียงสองเรือนบนโลกอีกด้วยนะคะ ทำเนียบรัฐบาลเก่าฮอกไกโดเป็นอาคารสไตล์นีโอบาร็อกอเมริกาที่ใช้อิฐมากกว่า สองจุดห้า ล้านก้อน ภายในตกแต่งอย่างหรูหรา ด้านหน้ามีสัญลักษณ์ดาวห้าแฉก ธงรูปดาวเจ็ดแฉก และมีสวนหย่อมที่ร่มรื่น เรียงรายด้วยต้นซากุระและต้นแปะก๊วย เรียกได้ว่าในช่วงฤดูใบไม้ผลิ บริเวณแถวๆอาคารนี้สวยไม่แพ้ที่ไหนในเมืองเลยล่ะค่ะ หอนาฬิกาซัปโปโรอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญของเมืองซัปโปโร ด้วยความเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเมืองมานาน จึงได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ หุบเขานรกจิโกกุดานิ บ่อน้ำพุร้อนและบ่อโคลนเดือดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน จะมีควันพวยพุ่งอยู่ตลอดเวลา และที่นี่ยังเป็นต้นกำเนิดบ่อออนเซ็นที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและผิวพรรณแห่งเมืองโนโบริเบสึ ซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะฮอกไกโดอีกด้วยนะคะ นั่งกระเช้าชมวิวภูเขาไฟอุซุซาน เป็นภูเขาไฟที่ทำให้เกิดทะเลสาบโทยะขึ้นมา เป็นภูเขาที่ยังคุกรุ่นมีการระเบิดสูงสุด สี่ ครั้งในรอบ หนึ่งร้อย ปี ล่าสุดเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพัน เมื่อกระเช้าขึ้นสู่ยอดแล้วนะคะ เราจะมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามแบบพาโนรามาเลยทีเดียว ส่วนหมีโชวะชินซังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์หมีสีน้ำตาล ชาวไอนูเชื่อกันว่าหมีสีน้ำตาลถือเป็นสัตว์เทพเจ้าของพวกเขา ท่านจะได้ชมแบบใกล้ชิดผ่านกระจกใส สามารถป้อนอาหารน้องหมีด้วยขนมปังหรือแอปเปิล น้องมีความน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ ชมใบไม้เปลี่ยนสีณสวนฮิราโอกะ สวนพฤกษศาสตร์แห่งหนึ่งในเมืองซัปโปโร ที่นี่มีต้นเมเปิลอยู่มากกว่า แปดร้อย ต้น และขึ้นชื่อในเรื่องของอุโมงค์เมเปิลความยาวมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เป็นพันธุ์ที่ใบปกติมีสีแดงอยู่แล้ว พอเป็นช่วงใบไม้แดงจะทวีความแดงเข้าไปอีก สาม เท่าเลยทีเดียวค่ะ อุทยานโมอาย พระใหญ่อัตมะไดบุสึ เนินแห่งพระพุทธเจ้า ตั้งอยู่เมืองซัปโปโร เป็นผลงานการสร้างของทานาโออันโดะ สถาปนิกชาวญี่ปุ่น เจ้าของรางวัลพริตเกอร์ที่ถือว่าที่สุดรางวัลของสถาปนิก องค์พระพุทธรูปสูงมากถึง สิบสามจุดห้า เมตร น้ำหนักมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัน อยู่ท่ามกลางเนินเขาแวดล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ฟาร์มโทมิตะ ฟาร์มที่เต็มไปด้วยดอกลาเวนเดอร์ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม และยังมีดอกไม้นานาพันธุ์อีกมากมายที่สวยงาม เป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก ทำให้ต่อปีมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ สวนชิกิไซโนโอกะถูกยกให้เป็นสวนสวรรค์ของคนรักดอกไม้นานาพันธุ์ ซึ่งแต่ละฤดูกาลจะมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์มาให้ยลโฉมอวดความสวยงาม รอรับนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ สวนผลไม้ยามาโมโตะ สวนที่ปลูกผลไม้ตามแต่ละฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ พลัม พีช องุ่น แอปเปิล ลูกแพร ลูกพรุน บลูเบอรี่ เป็นต้น เรียกได้ว่ามาช่วงไหนก็จะได้ทานผลไม้สดๆของสวนที่ปลูกโดยใช้สารอินทรีย์อีกด้วยนะคะ โกดังอิฐแดงริมน้ำถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เป็นศูนย์การค้าที่ประกอบขึ้นจากการนำโกดังอิฐแดงมาปรับปรุงให้เป็นแหล่งช้อปปิ้ง และมีของกินแสนอร่อยอย่างมากมายเลยค่ะ ป้อมโงเรียวกาคุหรือที่เรียกว่าป้อมดาวห้าแฉก เพราะถ้ามองจากมุมสูงลักษณะป้อมจะเหมือนรูปดาว ในช่วงซากุระบานที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีนักท่องเที่ยวมาชมความสวยงามของซากุระเป็นลำดับต้นๆของเมืองเลยนะคะ อุทยานแห่งชาติไดเซสึซัง อุทยานที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น และได้ชื่อว่าเป็นหลังคาของฮอกไกโด ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากอีกแห่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ เราสามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปชมวิวด้านบนได้อีกด้วยนะคะ น้ำตกกิงกะและน้ำตกริวเซ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น และเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติไดเซสึซังด้วยค่ะ บ่อน้ำสีฟ้าเป็นบ่อน้ำที่เกิดจากการสร้างเขื่อนโดยบังเอิญเพื่อไม่ให้โคลนภูเขาไฟไหลเข้าสู่เมือง โดยก้นบ่อน้ำมีแร่ธาตุเกิดจากการที่โคลนภูเขาไฟทำให้มีสีฟ้าหรือสีเขียวมรกตสดใส และมีกิ่งไม้ที่โผล่มาจากพื้นผิวน้ำทำให้มีความสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สวนสาธารณะโอโดริสวนสวยใจกลางเมืองซัปโปโร ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งใช้เป็นที่พักผ่อนของชาวเมืองซัปโปโร ในช่วงหน้าหนาวยังใช้เป็นสถานที่จัดเทศกาลหิมะซัปโปโรอีกด้วยนะคะ ศาลเจ้าฮอกไกโด ศาลเจ้าเก่าแก่ของศาสนาพุทธนิกายชินโต เป็นศาลเจ้าที่คอยปกปักรักษาให้ชาวฮอกไกโดมีความสุข เป็นที่สถิตของเทพเจ้าโยฮาชิระ ผู้ซึ่งคอยปกปักรักษาดินแดนฮอกไกโดแห่งนี้อีกด้วย สวนสัตว์ฮาซาฮิยาม่า สวนสัตว์ใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในฮอกไกโด มีสัตว์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด สิ่งที่ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของที่นี่ นั่นก็คืออุโมงค์แก้วเพนกวิน ซึ่งจะเป็นอุโมงค์ที่จะผ่านบริเวณสระว่ายน้ำของเจ้าฝูงเพนกวินทั้งหลาย ทำให้เราเหมือนได้เข้าไปใกล้ชิดกับเจ้าเพนกวินได้อย่างไรอย่างนั้นเลยค่ะ เรือตัดน้ำแข็งที่ทะเลโอคอตให้ท่านล่องเรือสัมผัสอากาศที่หนาวเย็น พร้อมชมทัศนียภาพของทะเลอันกว้างใหญ่และงดงาม ซึ่งแผ่นน้ำแข็งนั้นลอยมาจากทางรัสเซีย ถ้าโชคดีจะได้เห็นพวกนกอินทรีทะเลหางขาว แมวน้ำอีกด้วยนะคะ ใครสนใจไปเที่ยวฮอกไกโด สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้ที่บริษัท We R World Tour ที่นี่ที่เดียวเที่ยวทั่วโลกได้เลยนะคะ